โปยได้รับแรงบันดาลใจจากคลิปคลิปหนึ่ง เขาพูดไว้ชัดเจนมากเลยว่า If you know you have a value of knowledge to share, just do it. มันก็เลยทำให้โปยลุกขึ้นมาทำบางอย่างที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จ แล้วมันใช้ได้จริง แล้วคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเอาไปใช้ได้จริง เกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูกตเวทีนะคะ ใครก็แล้วแต่ที่ไม่มีคำว่ากตัญญูกตเวทีอยู่ในตัวเอง บอกได้เลยว่าไม่มีวันประสบความสำเร็จในชีวิต นี่แหละค่ะ จุดประสงค์ที่อยากให้ทุกคนได้นำไปใช้ คุณประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน เพียงแค่คุณมีคำว่า ความกตัญญูกตเวที ใครที่มีบุญคุณกับเรา ให้เราตอบแทนพระคุณเขา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง หรือเพื่อนฝูง เจ้านายคนที่เรารู้จัก ให้ตอบแทนพระคุณเขาเลย เพราะนั่นจะส่งผลให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ